ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะ มาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คือการปูแป้งนะครับ เดี๋ยวดู ให้ดูตัวอย่างก่อนนะครับ ดูตัวอย่างปาท่องโก๋ก่อนนะครับ แล้วเราก็จะมา ถึงขั้นนะครับ ปูแป้งนะครับ นี่นะครับ ตัวอย่างปาท่องโก๋ของเรานะครับ กรอบนอกนุ่มในนะครับ แป้งปาท่องโก๋นะครับ นี่นะครับมาดูนะครับ ทีนี้เราจะปูแป้งนะครับ แป้งนี้เราเอาออกจากตู้เย็นนะครับ แป้งที่ออกจากตู้เย็นนะครับ เราจะพักแป้งนะครับ ในกระดานนะหรือในถาดนะครับ อย่างน้อยนะครับหนึ่งชั่วโมงนะครับ ถ้าอากาศเย็นอากาศหนาวนะครับ อาจจะประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงนะครับ จนกว่าเขาจะคลายความเย็นหรือจนกว่าจะคลายความหนืดนะครับ แต่ถ้าอากาศร้อนก็จะพักในถาดหรือในกระดานนะครับ ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะครับ ถ้าอากาศร้อนนะครับ ขึ้นอยู่กับอากาศนะครับ ว่าแป้งเราจะคลายตัวตอนไหนนะครับ อันนี้ก็จะพักไปประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะขึ้นรูปนะครับ นี้เราเราจะพักไว้ก่อนนะครับ ต้องพักแป้งไว้ก่อนนะครับ ให้แป้งคลายความหนืดก่อนนะครับ นี่นะครับ จะพักไว้ก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ แต่ถ้าแป้งไม่เข้าตู้เย็นนะครับ ก็จะพักไว้ก่อนเหมือนกันนะครับ แต่ประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ ตัวนี้คือแป้งเขามีความเย็นนะครับ ก็จะเพิ่มเวลาหมักเอ่อเวลาพักแป้ง ขึ้นไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะ มาขึ้นรูปนะครับ นี่นะครับ เมื่อเราพักครบเวลานะครับ หรือว่าจนกว่าแป้งเราจะ อ่าอ่อนตัวนะครับ ไม่หนืดนะครับ ถ้าแป้งหนืดนะครับ เราก็จะ รีดไม่ได้ ขึ้นรูปไม่ได้นะครับ เพราะแป้งเขาหนืดเขาจะหดตัวนะครับ ให้เราสังเกตนะครับ แต่ถ้าแป้งเรายังหนืดอยู่นะครับ เราก็พักต่อนะครับ นี้ขั้นตอนขึ้นรูปนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ เราก็ใช้ ตัวนี้นะครับ เกียงตัวนี้นะครับ ตัดออกมานะครับ นี่นะครับ ถ้าแป้งได้นะครับ พักได้นะครับ เขาก็จะยืดออกมาได้นะครับ ยืดยืดออกมาเป็นเส้นอย่างนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ พอพอเราเราตัดนะครับ เราก็จะ ยกออกมานะครับ เราก็จะดึงออกมาแบบนี้ได้นะครับ ถ้าถ้าแป้งหดตัวนะครับ ก็แสดงว่าแป้งเรายังหนืดอยู่นะครับ ก็พักต่อนะครับ ให้ให้สังเกตนะครับ การขึ้นรูปนะครับเราจะจับเป็นให้มันเสมอก่อนกันก่อนนะครับเราเราจะดึงดึงออกมาให้ให้เส้นให้ให้ให้เส้นแป้งนี่เสมอกันก่อนนะครับแล้วเราค่อยทุบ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 นะครับ แล้วก็กลับอีกด้านหนึ่งลงนะครับ ลงให้มันโดนแป้งนะครับ เราก็ใช้ไม้คลึงนะครับเพื่อที่จะให้หน้าแป้งของเรานี่เสมอกันนะครับ นี่นะครับการขึ้นรูปไม่ยากเลยนะครับ เห็นไหมครับแป้งเราก็จะมีความอ่อนนุ่มนวลเนียนนะครับไม่ไม่เละนะครับเห็นไหมจะไม่ค่อยติดมือนะครับถ้าแป้งเราเราได้ที่นะครับ เห็นไหมครับเราก็จะ ยืดออกมาแบบนี้นะครับ ไม้คลึงนะครับความหนานะครับก็ประมาณครึ่งเซนนะครับ กว้างก็ประมาณสองเซนนะครับ ยาวประมาณห้าเซนนะครับ จะประมาณนี้นะครับ ไม่บางเกินไปนะครับบางนี่คือประมาณครึ่งเซนนะครับบางนะครับ นะครับ เราก็เคลื่อนไปเคลื่อนมานะครับก่อนที่เราจะตัดนะครับถ้าเราไม่เคลื่อนนะครับ มันก็จะติดกระดานนะครับ เพราะว่าแป้งเราเข้าตู้เย็นเนี่ยแป้งก็จะมีความชื้นมากกว่านะครับ นี่นะครับ เราจะทำตัวเล็กก็ได้ตัวใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับก็แล้วแต่เรานะครับแล้วแต่ว่าเราจะขายตัวเท่าไหร่นะครับ อันนี้ขายตัวละ ห้าสิบเซนนะครับก็จะประมาณสิบ อ่า สิบเอ็ดบาทนะครับประมาณนี้นะครับ หนาครึ่งเซนนะครับ กว้างสองเซนนะครับยาว สี่เซนเอ่อห้าเซนนะครับ ให้สังเกตนะครับให้สังเกตแป้งของเรานะครับว่า แป้ง พร้อมที่จะ ขึ้นรูปได้หรือยังนะครับ แปะน้ำก็ให้แปะข้ามนะครับข้ามข้ามนะครับ ให้เราแปะข้ามนะครับ สำคัญทุกขั้นตอนนะครับให้ดูให้ดีนะครับสำคัญทุกขั้นตอนนะครับเมื่อเราแปะน้ำแล้วเราจะต้องประกบนะครับ ประกบนะครับให้เรากดตรงที่เราแปะน้ำนะครับกดตรงที่แปะน้ำนะครับให้ให้สังเกตดูให้ดีนะครับ ก็โรยแป้งบางๆนะครับไม่ต้องโรยมากนะครับเดี๋ยวมันจะไม่ติดนะครับให้กดนะครับเห็นไหมครับ กด ตรงที่เราแปะน้ำนะครับให้กดกดลงไปใช้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วชี้อะไรก็ได้นะครับกดลงไปนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อเราประกบเสร็จนะครับเราก็ ลงทันทีเลยนะครับ ถ้าเรากดไม่ดีนะครับ พอเราลงทอดมันอาจจะแตกได้นะครับ ปาท่องโก๋เนี่ยที่มันไม่ติดกันนะครับมันแตกออกจากกันก็คือเราเรากดไม่ไม่ นะครับการแปะน้ำแปะอาจจะแปะน้อยไปนะครับแปะมากก็ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวปลาเราจะไม่มีขานะครับ มาดูนะครับความร้อนน้ำมันนะครับหนึ่งร้อยหกสิบนะครับหนึ่งร้อยหกสิบองศานะครับแล้วก็ปรับไฟแก๊สให้ต่ำสุดนะครับแล้วก็หย่อนปลาลงนะครับเห็นไหมครับการจับนะครับให้จับตรงที่เราแปะน้ำนะครับจับแล้วก็บีบตรงที่เราแปะน้ำนะครับแล้วก็ดึงนะครับดึงนะครับถ้าเราไม่ดึงนะครับปลาก็จะตัวเล็กนะครับ เห็นไหมครับถ้าเราดึงนะครับเราบีบดึงบีบตรงที่เราแปะน้ำนะครับการการการจับนะครับ เราจะไม่จับอ่า อ่าเต็มเต็มเส้นเต็มเต็มตัวปลานะครับเราจะจับตรงที่อ่าเราแปะน้ำนะครับการจับนะครับแล้วก็ดึงนะครับ แล้วปลาก็จะกางออกนะครับ ปลาแล้วก็จะมีขานะครับ เห็นไหมครับบาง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 คนทำแล้วปลามันแตกออกจากกันคือสาเหตุก็คือเราหนึ่งเราแตะน้ำน้อยเกินไปแต่มากก็ไม่ได้นะครับน้ำสองเรากดไม่ไม่ ไม่แน่นนะครับ ปลาก็จะ แตกออกจากกันนะครับ นี่นะครับ ให้ทำไปตามทุกขั้นตอนเลยนะครับเห็นไหมครับปลาของเราก็จะได้แบบนี้นะครับ ถ้าปลาขึ้นฟูนะครับให้สังเกตนะครับผิวของปลาจะใสๆนะครับใสเบาบางนุ่ม นะครับข้างในจะนุ่มนะครับกรอบนอกนุ่มในนะครับ นะครับ ง่ายไม่ยากนะครับถ้าเราทำตามนะครับ เพราะว่าในใน ในสูตรนะครับ ในคลิปนะครับไม่มีคำว่ากักนะครับบอกหมดนะครับบอกหมดทุกขั้นตอนนะครับ โอเคนะครับ